ของเพิ่น
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป ขอสวัสดีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน พวกดิฉันคณะสรภัญญ์บ้านดงเค็งเสียงระฆังทอง บ้านดงเค็งเดินทางมาจากบ้านดงเค็งตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จะมาขับร้องสรภัญญ์มณีสามกลอนนำกันค่ะกลอนที่หนึ่งบูชาพระรัตนตรัยกลอนที่สองเหตุสิบสอง ก่อนที่สามก่อนอำลาขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ยอยู่ในโลกากว้างสิ่งใดๆทั้งปวงอนิจจังตั้งบ่เที่ยงบ่เคยเอียงตำลาเป็นคุณค่าแห่งพระธรรม ศาสนาซอยคำเฮาในอยู่เป็นสุขหูหลีกทางความทุกข์ไปหาพลาไวยศาสนาพาให้โลกาววาวุ่นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นละแม่นหน่วยแก้วเฮาได้เพิงเย็นพี่น้องเอ๋ย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียงรอยถอยจำนาน สารพันจะ ขอกล่าวกลอน น้อมจิตให้พึงสังวร เป็นบทกลอนพุทธศาสนา ยืนยงดำรงคู่มา สามสถาบันชาติศาสนาศาสตร์ จักรีไทยลุ่มพระองค์ ทรงดำรงพุทธมามากา ทุกพระองค์ทรงบรรพชา ทรงสร้างวัดวาและปฏิสังขรณ์ ชาวไทยมีจิตใจอ่อนอ่อน พอเราสังวรพุทธศาสนา ปูชนีพุทธสถาน วัดวาอารามล้วนมีคุณอานันต์ ดังโรงเรียนได้เขียนได้อ่าน ดังโรงทานผู้พิการยากไร้ ได้อาศัยพึ่งพิงหลับนอน ผู้คนสัญจรค้าขายไปมา วัดนี้เป็นที่เยียวยา เหมือนโรงพยาบาลผู้พิการกายใจ พระสงฆ์ท่านทรงวิชา ได้เยียวยาโรคนานา ไป วัดเป็นที่ราโหทาน จัดการจัดงานชาวบ้านได้อาศัย พระสงฆ์ทรงพระวินัย อบรมจิตใจให้ทำคุณงาม ศาสนาวัดวาอาราม มีความสำคัญต่อฮีตบ้านของเมือง ฟังเรื่องฮีตสิบสอง บุญประเพณีที่เคยทำมา สืบสานและรักษา อย่าให้สูญคำคูณยื นาน เดือนอายบุญเข้ากรรม ทำประจำจนถึงวันนี้ เดือนยี่บุญคุณลาน เดือนสามนานบุญเข้าจี สำคัญยิ่งวันนี้ เป็นพิธีวันมาฆบูชา สาวกองค์พระศาสดา มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป ล้วนอาลาหันวันนั้นได้มา ที่แลลาเอหิภิกขุ อุปสัมปทาจากองค์พระสัมมา วันนั้นองค์พระศาสดา ท่านทรงตรัสว่าอีกเวลาสามเดือน จะเสด็จลาสังขาร ไปนิพพานในวันเพ็ญเดือนหก สุขเดือนสี่บุญมหาชาติ เราชาวลาดเรียกว่าบุญพระเวท ฟังเด็กหกท่าศาสตร์ แห่ขลอนแห่พระเวทเข้าเมือง ฟังเรื่องพระเวสสันดร สุดแสนอ่อนสอนนางมาชีเดินป่า เดือนหา บุญกุศลกรานต์ เป็นวันหนาวพวกหมู่เฮามวนหลาย อยู่แห่งหนใกล้หรือไกล กลับมาไวๆสู่มาตู้ภูมิ รวมญาติกันไหว้ปู่ย่า คุณยายคุณตาทั้งพ่อแม่ขอพร เดือนหกเพลงวันวิสาขะ สำคัญหนักหนาเป็นวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน รู้ทั่วกันวันวิสาขบูชา
โหแซวเอาบุญบั้งไฟ ม้วนเอาลายไล่เอากันลงต้ม เดือนเจ็ดบุญเบิกบาน อุปาสมบทบวชนาคลูกหลาน เดือนแปดแล้วคราวนี้ เป็นประเพณีบุญเข้าพรรษา เดือนแปดวันเป็นน้ำนา วันอาสาฬหบูชา วันปฐมเทศนา ขององค์สัมมาพุทธเจ้าวัคี พระไตรรัตน์มีขึ้นวันนี้ คือพระพุทธพระธรรมพร้อมพระสงฆ์ เดือนเก้าเราชาวประชา สืบสานกันมาบุญเข้าพระดาดิน เดือนสิบบุญประเพณี ทำทุกปีคือบุญเข้าสา หลายลางานบุญทอดเทียน แข่งกองยาวร้องสารพัน มีโรงทานทั้งอาหารหวานข้าว ฟ้อนลำกองยาวแห่รอบศาลา เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษา วันภาวนาของเราพระสงฆ์ ดำลงซึ่งบาลีใน กุศลมากมายได้ตักบาตรเทโว เดือนสิบสองบุญลอยกระทง ได้สั่งองค์พระมหากฐิน เศษศีลตามมีสิบสอง นี่คือของประเพณีทำบุญ
ขอน้อมนมัสการ
ขอขมาพระอาจารย์ กลับทั้งพระประธานองค์ศักดิ์สิทธิ์ หากพวกข้าน้อยมีผิดพลาดไป ขอโทษโปร ดอโหสิภัย กรรมอย่าได้ติดตาม ข้ามเขตยั่วละแยกเข้ามาในถิ่นอาราม ทุกทุกคนหวังจะทำความงาม หวังกุศลติดตาม สร้างความงามกันทุกคน เริ่มต้นคารวะบูชา ด้วยธูปเทียนและมาลา ต่อพระรัตนตรัย ได้ขอศีลจากพระคุณนั้นไป แต่ละข้อใดๆขอให้ได้สมดังใจปอง ฟังเทศน์และฟังธรรม ขอบุญนำจงคุ้มครอง บุญกุศลจงเป็นสะพานทอง รับรองพวกข้าน้อยเถิด ข้าแด่กรรมการผู้เจริญ ปวงข้าทั้งหลาย จะขอลา ขอก้มกราบวันดา กลับคืนสู่บ้านตน เพราะที่อื่นทางบ้านยังมากมี
ขอ
ขอก้มกราบอัญชุลี ให้กรรมการจงเจริญ
ขอกราบสวัสดีค่ะขอบคุณทุกทุกท่าน ขอให้ท่านมาวันนี้จงไปดีมีชัยทั้งไปและกลับขอให้ท่านจงมีทรัพย์ทั้งกลับและไป ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าทุกๆท่านนะคะขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สาธุ มากันทั้งหลังนี่ละว่าได้เงินหลายๆนี่ไหมค่ะ <laughs> ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะทีมเสียงระฆังทองแห่งบ้านดงเค็งอีกครั้งค่ะ เสียงทองอีหลีอีหลอตัวนี้